สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania แอดมินตูนแอดมินเอค่ะ ก็อยู่กับทุกคนเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราพาเพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวกันไกลรายงานกันไกลถึงนิวยอร์กซิตี้เลยนะคะ หลังจากที่พวกเราเนี่ยจบงานจาก NBA Finals ว่ารอบนี้นะคะ มาทำข่าวรายงาน NBA Finals แค่ สอง เกมเกม
ครับ
สาม เกม สี่ ค่ะ เราก็มาแวะเที่ยวกันที่นิวยอร์กเพื่อหาข้อมูลค่ะเพื่อนๆสำหรับทริปนิวยอร์กที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลหน้าอ่ะใครที่สนใจตอนนี้นะคะ รีบทำวีซ่ารอเลยค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่แบตเตอรี่พาร์คนะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้คืออนุสาวรีย์ที่มีการต่อสู้รอบๆชายฝั่งสมัยช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เขาก็จะมีอนุสาวรีย์มีชื่อสลักไว้อย่างนี้ครับ ครบหมดเลย ตรงนี้เป็นท่าที่เอาไว้ขึ้นเรือที่จะไปชมเทพีเสรีภาพนะครับ เนี่ยคนเยอะเลย เข้าแถวกันดูบนเรือฮะ
เทพีเสรีภาพอยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ข้างหลังเรือนี่ฮะ มันเรือบังอยู่
พาเพื่อนๆไปดูด้วย
เนี่ยฮะ ลิฟต์
นู่น
นู่นเลยฮะ
แล้ววันนี้ก็เป็นการเบรกการแข่งขันค่ะเพื่อให้นักกีฬาได้เตรียมตัวนะคะ เดินทางไปที่เดนเวอร์ค่ะสำหรับเกม ห้า มันแน่นอนเกมนี้เป็นเกมชี้ชะตาเลยก็ว่าได้ที่จะมีขึ้นในวันอังคาร เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาของบ้านเราค่ะ และการเดินทางครั้งนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะ ไปกับตูนทุกหนทุกแห่งเลย นั่นก็คือเคสโทรศัพท์ Rhino Shield ค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะ ไปใช้ที่ไหนเนี่ยมีแต่คนทักของไอมินเอเนี่ยก็มีแต่คนทักชอบมาก
จริงครับ
ๆ เลยดูแล้วน่าจะเป็นแฟนชิคาโกบูลส์แน่เลย
ไมเคิลจอร์แดนด้วย
ส่วนของตูนเนี่ยค่ะโหมีคนชอบเหมือนกันอยากจะไปซื้อตามนี้เลย
อืม
ส่วนเพื่อนๆนะคะ ที่ดูอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อนะคะแล้วอยากจะมีเป็นเจ้าของเนี่ยค่ะ จะบอกว่าคุณภาพดีมากๆเลยนะสวยใสกริ๊กเลยค่ะ
สุดยอดครับ
เพื่อนๆสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไรโนชิลด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เพียงแค่ใส่โค้ด ยี่สิบสาม mania ได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ เบรกจากการแข่งขันบรรยากาศสบายๆ อากาศสบายๆ แบบนี้ด้วยนะคะ เรามาติดตามชมข่าวข่าวรอบลีกกันสักหน่อยค่ะ
ขอเริ่มมาที่ข่าวของหัวหน้าโค้ชกันก่อนเลยนะครับ ล่าสุดทาง Toronto Raptors ได้ประกาศตกลงเอาดาโก้ รายาโนวิชนะครับเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อย ตัวของดาโก้ รายาโนวิชเนี่ยจะเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนที่ สิบ ในประวัติศาสตร์ของทีม Raptors นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาคืออดีตผู้ช่วยโค้ชของ Memphis Grizzlies ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย ตัวของดาโก้ รายาโนวิชเนี่ยนะครับเขาเป็นชาวเซอร์เบียเหมือนกับ nikola โยคิช เอ็ม วี พี สอง สมัยของ NBA เลย เข้าสู่ NBA ในปี สองพั พันสิบสอง นะครับเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชใน G League ก่อนที่จะค่อยๆ ขยับขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับ โอ เค ซี Thunder นะครับไปอยู่กับ Phoenix Suns อยู่พักหนึ่ง แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยโค้ชหลักให้กับ Memphis Grizzlies ภายใต้โค้ชของ Taylor Jenkins ในสมัยที่เขาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับ โอ เค ซี Thunder เนี่ยเรื่องที่ขึ้นชื่อของตัวเขาแน่คือการพัฒนาผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นอย่างเดนิส ชรูเดอร์นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างสตีเวนอดัมรวมไปถึงวิกเตอร์โอราดิโปด้วย ทั้ง สาม คนนี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นคนที่ดาโกรายาโนวิชเนี่ยเป็นคนพัฒนาขึ้นมาล้วนๆเลยล่ะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่สร้างความประหลาดใจให้กับบรรดาสื่อและก็แฟนๆส่วนมากโดยเฉพาะแฟนๆของ Raptors แต่ไม่ใช่เรื่องที่ประหลาดใจเลยสำหรับมาซายูจิรีนะครับประธานของ Raptors เนื่องจากตัวของเขาเนี่ยก็ต้องการผู้ช่วยโค้ชที่สามารถเข้ามารับต่อตำแหน่งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการประสานงานกับนักกีฬาในทีมที่มีประสบการณ์อยู่ในระดับหนึ่งเล่นร่วมกับผู้เล่นอายุน้อยที่สามารถพัฒนาได้อนาคตไกล เพราะเขาเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยทาง Raptors เนี่ยก็น่าจะใช้ผู้เล่นอายุน้อยพรสวรรค์สูงเป็นหลัก มองหาสิทธิ์รับรอบแรกเข้ามาสู่ทีมนะครับมองหาการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ นี่คือสิ่งที่มาซายูจิรีเขามอง มันก็เลยลงตัวเหมาะกับดาโกรายาโนวิชคนนี้มากๆเลย เพราะว่าตอนที่เขาอยู่กับเมมฟิสกิซซี่ทุกคนก็ทราบกันดีนะครับว่าในช่วง สาม ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยเมมฟิสกิซซี่เนี่ยก็มีการเทรดนักกีฬาที่มีประสบการณ์มากมาย มองหาสิทธิ์รับแล้วก็ draft ผู้เล่นเข้ามายอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจาเรนแจ็กสันจูเนียร์จามอแรนหรือว่าจะเป็นเดสมอนด์เบนแล้วก็ทำให้ทีมเมมฟิสกิซซี่เนี่ยกลายมาเป็นทีมระดับท็อปของลีกได้เพียงในช่วงไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ทางมาซายูจิรีประธานฝ่ายบาสของ Raptors เนี่ยเขามองทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับแต่ละทีมที่มีการไล่หัวหน้าโค้ชคนเก่าออกมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวจะสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าง Detroit Pistons เนี่ยก็ได้มอนตี้วิลเลียมเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ Phoenix Suns เนี่ยก็ได้แฟรงค์โวโกนะครับในขณะที่ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส ก็ได้นิกเนิร์สขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีม Milwaukee Bucks ใช้เอเดรียนกริฟฟินนะครับแล้วก็มาเป็นล่าสุดอย่าง Raptors ก็มาเป็นดาโกรายาโนวิชคนนี้เนี่ยนะครับทำให้ตอนนี้ทุกทีมเนี่ยนะครับก็คือพร้อมหลังจากจบ เอ็น บี เอ Finals เข้าสู่การ draft เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันหน้าที่ของหัวหน้าโค้ชคนใหม่พวกนี้ตั้งแต่การ draft เลยนะครับว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับทีมยังไง แต่ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างไมค์บูเดนโฮเซอร์หรือว่าจะเป็นด็อกริเวอร์รวมไปถึงสตีฟเนชนะครับอดีตหัวหน้าโค้ชทั้งหลายก็ยังคงว่างงานกันต่อไป เรามาติดตามชมกันนะครับว่าหัวหน้าโค้ชที่ว่านี้เนี่ยนะครับในอนาคตเขาจะมีโอกาสกลับมาเป็นหัวหน้าโค้ชใน เอ็น บี เอ อีกครั้งเมื่อไหร่ แล้วหัวหน้าโค้ชคนใหม่ที่เพิ่งขึ้นรับตำแหน่งเนี่ยเขาจะมีผลงานเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามชมไปด้วยกันครับ
เราไปต่อกันที่ Boston Celtics กันค่ะ แกรนท์วิลเลียมปีกสำรองของทางทีม Boston Celtics นะคะก็ได้ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นข้อมือซ้ายนะคะที่บาดเจ็บมาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่ในขณะนั้นตัวของเขาตัดสินใจค่ะที่จะลุยกับทีมไปจนกระทั่งจบฤดูกาลแล้วถึงเข้ารับการผ่าตัดหลังจากนี้ค่ะก็ใช้เวลาพักประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์นะคะกลับมาทันในช่วง training camp อย่างแน่นอนจบฤดูกาลนี้ตัวของเขาค่ะจะเป็น free agent ค่ะก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะว่า Boston Celtics เนี่ยจะสามารถต่อสัญญาแล้วก็เก็บตัวแกรนท์วิลเลียมได้ไหมหรือว่าจะมีทีมอื่นค่ะที่เสนอสัญญาให้มูลค่า มากกว่ากับแกรนท์วิลเลียมเรามารอติดตามชมกันต่อไปค่ะ
ขอเพิ่มเติมเรื่องของแกรนท์วิลเลียมจากแอดมินตูนอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของสัญญาจริง ๆ แล้วก่อนเปิดฤดูกาลนี้เนี่ยตัวของแกรนท์วิลเลียมก็ได้มีการพูดคุยกับฝ่ายบริหารของ Boston Celtics แต่ทั้งฝ่ายบริหารของ Boston Celtics เนี่ยเต็มที่ตั้งใจจะให้ สี่ ปี สี่สิบแปด ล้านเหรียญนะครับเป็นสัญญาแบบที่ทางทีมเนี่ยให้กับโรเบิร์ตวิลเลียมก่อนหน้านี้ แต่ตัวของแกรนท์วิลเลียมเองเนี่ยเขามีผลงานที่ดีนะครับจาก NBA Finals ที่ผ่านมาจาก Playoff ที่ผ่านมา เขาก็รู้สึกว่าตัวของเขาน่าจะมีมูลค่ามากกว่านั้น น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ล้านเหรียญนะครับนี่คือสิ่งที่แกรนท์วิลเลียมเขาคิด เจ้าตัวก็เลยยังไม่ตกลงสัญญากับทางทีมนะครับเล่นต่อไปในฤดูกาลที่พวกเราเห็นอยู่ แต่พอเข้าสู่ฤดูกาลจริงๆ ภายใต้การเป็นโค้ชของโจแมสซูล่าเนี่ยบทบาทโอกาสหน้าที่ต่างๆของแกรนท์วิลเลียมกลับน้อยลงนะครับโดยเฉพาะในการแข่งขันเพลย์ออฟเราเห็นการบาดเจ็บของตัวเขานะครับเปอร์เซ็นต์ในการยิง สาม ยิง สอง คะแนนก็ตกลง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับตัวของแกรนท์วิลเลียมเนี่ยเขาก็ยังเต็มที่และก็ตั้งใจทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุด ดังนั้นอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับด้วยความที่เป็น restrict free agent ถ้าเกิดทีมอื่นๆ ทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยเสนอสัญญาเข้ามามากกว่าที่ทางทีมเซลติกส์เขาให้เอาไว้เนี่ยเราก็ต้องมาดูการตัดสินใจว่าเซลติกส์จะสู้ราคาหรือเปล่า ถ้าเกิดเซลติกส์สู้ราคาเนี่ยตัวของแกรนท์วิลเลียมก็ยังคงอยู่กับเซลติกส์ต่อไปนะครับในส่วนการรักษาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้เนี่ยยังไม่หมดแค่นั้นนะครับนอกจากแกรนท์วิลเลียมแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีจูเลียสแรนโดของนิวยอร์กนิกส์นะครับตัวของเขาเข้ารับการผ่าตัดส่องกล้องรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายนะครับที่ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเจอการบาดเจ็บค่อนข้างหนักนะครับถึง สอง ครั้งเลย ช่วงท้ายฤดูกาลปกติก็เข้าสู่เพลย์ออฟซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งทางทีมเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าจูเลียสแรนโดเนี่ยน่าจะสามารถกลับมาได้ก่อนที่จะเปิด training camp ก่อนเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ น่าคิดเหลือเกินนะครับว่าตัวของจูเลียสแรนโดถ้าเกิดไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเนี่ยผลงานของตัวเขาในเพลย์ออฟจะดีกว่านี้ไหมจะเป็นอย่างในฤดูกาลปกติหรือเปล่า เพราะว่าในฤดูกาลปกติปีนี้เนี่ยเล่นร่วมกับเจเรนบรันสันและผลงานของจูเลียสแรนโดนี่ดีจริงๆนะครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มคือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมนี่ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยทำแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของจูเลียสแรนโดทำให้ตัวของเขาสามารถกลับมาติดออลสตาร์เป็นครั้งที่ สอง ในชีวิตได้ด้วยซ้ำไป แต่พอมาเจออาการบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับเข้าสู่เพลย์ออฟค่าเฉลี่ยในการเล่นต่างๆของตัวเขาเนี่ยตกลงเยอะเลย ค่าเฉลี่ยทำแต้มอยู่ที่ สิบหกจุดหก แต้มต่อเกมการยิง สอง และก็ สาม คะแนนตกไปตามลำดับเลยนะครับมากไปกว่านั้นก็โดนเสียงวิจารณ์ของบรรดาสื่อบรรดาแฟนๆบาสโดยเฉพาะแฟนๆของนิวยอร์กนิกส์นี่แหละครับโอ้โหโจมตีจูเลียสแรนโดเป็นว่าเล่นเลยจะยังไงก็ตามก็ขอให้ตัวของจูเลียสแรนโดเนี่ยกลับมามีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์นะครับพร้อมลุยต่อสู้ในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ และก็ตามด้วยคริสมิดเดิลตันนะครับฟอร์เวิร์ดชื่อดังของมิลวอกกี้บัคตัวของเขาเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณเข่าขวานะครับที่รบกวนตัวของเขามาโดยตลอดทั้งฤดูกาลในฤดูกาลนี้ตัวของคริสมิดเดิลตันเนี่ยถือว่าเจออาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานหนักจริงๆนะครับในช่วงปิดฤดูกาลก่อนที่จะเปิดฤดูกาลนี้เนี่ยเขาได้รับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อมือซ้ายนะครับทำให้ช่วง ยี่สิบ เกมแรกของฤดูกาลปกติก็ไม่สามารถลงสนามได้ พอกลับมา เจ็ด เกมปุ๊บเนี่ยก็เจออาการบาดเจ็บที่เข่ารบกวนนะครับก็ต้องเบรกไปยาวกว่า ห้า อาทิตย์เบ็ดเสร็จแล้วในฤดูกาลปกติปีนี้เนี่ยเขาลงสนามทำการแข่งขันได้เพียง สามสิบสาม เกมเท่านั้นเองนะครับโดยค่าเฉลี่ยจำนวนนาทีในการลงสนามที่ ยี่สิบสี่ สี่จุดสาม นาที นี่ถือว่าเป็นจำนวนเฉลี่ยในการลงสนามน้อยที่สุดของตัวเขาตั้งแต่ฤดูกาลที่เป็น rookie เลยนะครับ และการทำแต้มก็อยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเท่านั้นเอง นี่ก็ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยในการทำแต้มที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ของตัวเอง ก็หวังเช่นเดียวกันนะครับว่ากลับมาจากการรักษาอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ของคริส มิดเดิลตันเองเนี่ยตัวของเขาจะไม่เจออาการบาดเจ็บรบกวนแบบนี้อีกแล้วนะครับช่วยทีม Milwaukee Bucks ได้อย่างต่อเนื่อง ช่วงปิดฤดูกาลนี้เพื่อนๆอย่าลืมจับตาดูนะครับเพราะว่าตัวของเขาก็มี Player Option มูลค่า สี่สิบจุดสี่ ล้านเหรียญเนี่ยนะครับแต่บรรดาสื่อส่วนมากเขาก็คิดนะครับว่า Milwaukee Bucks เนี่ยก็น่าจะต่อสัญญาเก็บคริส มิดเดิลตันเอาไว้เป็นตัวกำลังหลักสำคัญร่วมกับยานิส อันเทโตคุมโปในอนาคตต่อไปเนี่ยจะทำการเทรดหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ตัวของคริส มิดเดิลตันเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญเป็นกำลังหลักอีกคนหนึ่งเลยนะครับของ Milwaukee Bucks ครับ
ในส่วนของ เอ็น บี เอ Finals ค่ะที่แฟนๆกังวลกับอาการบาดเจ็บของ nikola โยคิชที่มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า แล้วก็ jamal murray นะคะที่มีอาการบาดเจ็บที่มือนะคะ มือเนี่ยไปไถกับพื้นค่ะทำให้หนังถลอกทางทีมให้พักนะคะเบรกการซ้อมค่ะแล้วก็ทำทรีทเมนต์กันต่อไป และก็มั่นใจค่ะว่าไม่มีผลต่อการแข่งขัน และก็ไม่มีอะไรค่ะที่สามารถหยุดทั้งคู่ในการลงสนามทำการแข่งขันใน เอ็น บี เอ Finals เพราะว่าทาง Denver Nuggets นะคะก็ตั้งใจจะปิดซีรีส์ค่ะแล้วก็คว้าชัยชนะให้จงได้ ในส่วนของ Miami Heat เนี่ยพวกเขาก็ไม่มีถอดใจเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะตามอยู่ หนึ่งสาม จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าพวกเขาจะต้องสามารถทำได้อย่างแน่นอนสร้างประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ Final Series นี้เป็นซีรีส์ที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ใน สามสิบหก ซีรีส์ที่ผ่านมาค่ะที่มีการตามอยู่ หนึ่งต่อ สาม แบบนี้ มีเพียงแค่ซีรีส์เดียวเท่านั้นค่ะที่สามารถคว้าชัยชนะแล้วก็ปิดซีรีส์ได้ นั่นก็คือในปี สองพันสิบหก Cleveland Cavaliers ที่นำโดย LeBron James นะคะที่สามารถเอาชนะค่ะ Golden State Warriors ที่นำโดย Stephen Curry ได้โอกาสเนี่ยน้อยเพียงแค่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าแฟนๆของ Miami Heat เนี่ยก็ห้ามถอดใจนะคะ ต้องมีหวังค่ะ เราดูกันไปเป็นเกมต่อเกมไป และในช่วงที่เราได้มีโอกาสเข้าไปสู่ห้องพักนักกีฬาของ Denver Nuggets นะคะตอนแรกค่ะ เราก็คิดว่าเออเป็นชัยชนะที่เขาสามารถคว้าได้ในเกม สี่ เราก็คิดว่าน่าจะมีการเฉลิมฉลองหรือแบบว่ามีอารมณ์แบบว่ามีความสุขนิดนึง แต่ไหนได้ค่ะทุกอย่างนี่นิ่งมากๆเลยนะคะเพราะว่าพวกเขาบอกแล้วว่างานของเขายังไม่จบค่ะเขาเหลืออีกหนึ่งชัยชนะนะคะ ตอนนี้เขาจะไม่เฉลิมฉลองไม่ดีใจอะไรต่างๆ ทั้งนั้นนะคะเหลืออีกชัยชนะเดียวเท่านั้นค่ะ one more win นะคะพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์แรกในประวัติศาสตร์ของทีมได้ รอติดตามชมกันค่ะเพื่อนๆในเกม ห้า ว่า Denver Nuggets จะทำได้ไหม วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ รายงานสดๆเลยค่ะ จากนิวยอร์กซิตี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ครับ